สิบ สัจจิกาตัพพสูตร ว่าด้วยธรรมที่ควรทำให้แจ้ง และที่ไม่ควรทำให้แจ้ง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมที่ควรทำให้แจ้ง และธรรมที่ไม่ควรทำให้แจ้งแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจักกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่ไม่ควรทำให้แจ้งอะไรบ้าง คือ หนึ่ง มิจฉาทิฏฐิ ถึงสิบ มิจฉาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่ไม่ควรทำให้แจ้ง ธรรมที่ควรทำให้แจ้งอะไรบ้าง คือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ถึงสิบ สัมมาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่ควรทำให้แจ้ง สัจฉิกาตัพพสูตรที่สิบ จบ อริยมรรควรรคที่ห้า จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้ คือ หนึ่ง อริยมรรคสูตร สอง กัณหมรรคสูตร สาม สัทธรรมสูตร สี่ สัพปุริสธรรมสูตร ห้า อุปาเทตัพพสูตร หก อาเสวิตัพพสูตร เจ็ด ภาเวตัพพสูตร แปด พาหุลีกตัพพสูตร เก้า อนุสริตัพพสูตร สิบ ชัชชิกาตัพพสูตร ตติยปัณณาสจบบริบูรณ์